สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่องสมาคมดูหวย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีตอนเย็นเนาะนะครับวันนี้เรามาคุยกันนะครับทักทายทุกๆคนเลยนะครับก็ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับ วันนี้เราคุยความฝันกันเนาะอีกไม่กี่วันนะครับวันนี้วันที่29นะครับ30 31นะครับสวัสดีจ้านะครับทักทายทุกคนเลยนะครับวันนี้วันที่29เนาะ30 31นะครับเลขออกวันพฤหัสนะครับเลขออกวันพฤหัสนะครับ ใครรอเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับขออนุญาตนะครับก็สำหรับคนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้วันนี้เตรียมปากกาเนาะตัวที่ผมสรุปให้นี้นะครับไม่ต้องเล่นเยอะนะครับมีแค่นะครับ4ชุดเท่านั้นนะแต่ว่าพอดีนะครับดูข่าววันนี้นะครับดูข่าววันนี้แล้วก็เมื่อคืนนะครับมีแม่บ้านนะครับที่อยู่บ้านนะครับเขาฝันว่ามีผู้หญิงมาเขียนให้ตัวสีแดง นะครับ88พอดีผมเข้าไปที่บ้านนะครับแก่ฝันนะครับคือไม่รู้ว่ามันจะมาไหม88นะครับก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับก็พอดีนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะกดไลค์กดแชร์ก่อนจ้านะครับ1 เมษายนนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ มีตัวไหนบ้างแล้วก็ปากกาเขียนไว้นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ ฝันเห็นแต่คนตายค่ะจะมีโชคจ้านะครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะวันนี้ใครรอเรานะครับใครรอเรานะครับลาวผมฟันนะครับ8195เนาะนะครับลาวนะครับใครรอลาวนะครับวันนี้กดไลค์แชร์ก่อนเนาะนะครับลาวนะครับเมื่อกี้นะครับฮานอยแตกไปแล้ว82นะครับฮานอยนะครับฮานอยให้ฟันไปแล้วเนาะ82นะครับ82มาจริงนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับฮานอยนะครับ นะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับ นี่ครับ ฮานอยนะครับฮานอยนะครับฮานอยแตกไปแล้ว82เนาะนะครับรอลุ้นนะครับฮานอยแตกไปแล้ว82เหลือลาวนะครับไลฟ์สดนี้ผมจะลบทิ้งนะครับลาววันนี้นะครับผมฟันนะครับ95กับ81นะครับลาววันนี้เนาะนะครับขอให้โชคดีนะครับทุกๆคนเลยนะครับ751 681 195นะครับตัวฟันก็คือนะครับ81 95 72นะครับอันนี้ลาวนะครับวันนี้เราไปเที่ยวเวียงจันทร์กันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ก่อนเนาะนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับ คือผมให้แล้วนะครับทุกท่านนะครับเล่นให้มีสติเนาะแล้วก็นะครับ1 เมษายนนะครับ1 เมษายน 1 เมษายน กดไลค์แชร์ก่อนค่ะนะครับ1 เมษายน 2564นะครับนะครับอาจารย์ต้น สาลิกาดำ กดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับแชร์แล้วนะครับแชร์แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับมีนะครับนะครับ มี751นะครับ นะครับมี ตัวไหนอยู่วะ751แล้วก็มีนะครับ321นะครับ ที่ผมเขียนให้มีตัวไหนบ้าง แล้วก็ นะครับ172นะครับแล้วก็288นะครับตัวนี้นะครับแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็695นะครับ ชุด3ตัวนะครับ เด่นนะครับเด่นนะครับที่ผมชอบก็คือมี51 75นะครับ72 12นะครับ88 95นะครับ นะครับ แล้วก็94นะครับ เพราะว่าตัว95 94เนี่ยนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง85 85ไม่รู้ว่ามันซื้อได้ไหมนะครับ72นะครับรวย นะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนนะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะครับ ผมจะให้ดูครับตัวนี้คือตัวที่มาใหม่ นะครับ มีคนที่นะครับ อยู่ในบ้านนะครับฝันว่ามีครับมีคนมาเขียนให้88ผมก็เลยว่า88มันจะมาเหรอ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเลขมันมีขึ้นมีลงนะครับระวัง288นะครับ288ด้วยนะครับชอบไหม ชอบไหมครับ นะครับนะครับแล้วก็ตัวที่ผมวงกลมให้นี้นะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ นะครับ1 เมษายนเนาะนะครับตัวที่ผมฟันนั่นคือนะครับนี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้นะครับนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับโอเคเนาะนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับ51 75 72 12นะครับ แล้วก็นะครับ88นี่ครับ88เนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่มีความรู้สึกว่านะครับชอบนะครับ 95 นะครับ นะครับ แต่ว่าตัวเด่นที่ผมเคยให้ดูนะครับตัวเด่นที่ผมเคยให้ดูนะครับตัวเด่นที่ผมเคยให้ดูนะผมบอกก่อนว่านะครับงวดนี้ผมขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านนะครับที่มีโชคนะครับกับผมนะเราก็นะครับวันนี้นะครับไปลุ้นลาวนะครับ โอเคไหมใครยังไม่เห็นนะกดไลค์แชร์ก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ นะครับ ผมขอดูก่อน นี่ครับ ถ้างบน้อยนะครับงบน้อย ไม่รู้ว่าชอบไหม นะครับแต่มีความรู้สึกนะมีความรู้สึกคืออย่างนี้ครับวันนี้ดูข่าวนะครับมีรถทัวร์มาเกิดอุบัติเหตุที่นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรถทัวร์ไปทำบุญทะเบียนนะครับตรงกับเลขที่ฝันเมื่อคืนเลยนะครับรถทัวร์เลขที่ไปทำบุญเมื่อคืนครับนะครับเลขทะเบียนเมื่อคืนนะครับ30288นะครับรถทัวร์เกิดอุบัติเหตุนะครับคนเสียชีวิต7รายนะครับเลขท้าย288นะครับ288นะครับ อะไรนะ กดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะใครเข้ามาครั้งแรกเลยครับใครเข้ามาครั้งแรกนะครับกดแชร์ก่อนเนาะวันนี้เราคุยกันนะครับก็ขอเป็นสัมพันธ์บุญเนาะเลขที่ผมเขียนให้อย่าบอกว่าเยอะนะครับมันมีแค่ไม่เยอะผมก็เอาใบเก่าเนี่ยซ้ำๆนะนะครับ751นะครับมี751นะครับผมให้ดูเลยนะครับ ครับ นะครับ751นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ751นี่ครับ75151นะครับแล้วก็288ครับ ถ้ามา288เนี่ยผมนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจด้วยเนาะนะครับ ใครเข้ามาครั้งแรกกดติดตามที่เพจด้วยเนาะฝันว่าแมวออกลูก2ตัวค่ะนะครับ ถามว่า28ตัดไหมนะครับแล้วแต่คนตัดนะแต่ผมชอบนะครับ2882นี่ตัวเดียวกันเลยนะครับ มีคน นะครับมีคนมาวางลิงก์แอดมินนะครับบล็อกออกไปด้วยเนาะนะครับผมไม่ให้วางลิงก์ตรงนี้นะครับผิดกฎนะครับใครมาวางลิงก์ผมบล็อกเลยนะครับขอบคุณมากครับวิสุทธ์นะครับแอดมินตรวจสอบด้วยนะครับ ครับ นะครับมีคนมาวางลิงก์นะครับ โอเคจ้านะครับสวัสดีจ้านะครับพี่พรนะครับ 95 95 88อะไรนะ คือเลขมันมีแค่นี้แต่ว่าถ้าใครไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้88เนี่ยก็ดีนะมันไม่แน่นอนครับนะครับเผื่อข้างล่างมา88นะครับถ้าดูสถิตินะครับงวดวันเลขที่ออกวันพฤหัสเนาะมี88ไหมมีนะครับ เลข นี่ครับ นะครับเลขออกวันพฤหัสมีสตินะครับมี88ด้วยนะเห็นไหมนะครับ เลขออกวันพฤหัสครับเลขออกวันพฤหัสบดี88ออก3ครั้งซึ่งมันตรงกับเลขนี้เลยนะครับ88ออก3ครั้งเห็นไหม66 88 94นะครับดังนั้นนะครับเลขที่ผมให้นะครับผมให้ดูเลยนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้า นะครับ51 94 95ผมกลัวอย่างนี้ครับจำได้ไหมนะครับถ้าเราคุยกันเนาะนะครับ จำได้ไหม ที่ผมเคยคุยคุณบอกว่าผมฟัน95ก็จริงแต่เลขมันจะเลื่อน1แต้มผมก็เลยกัน94ด้วยนะครับก็เลยกัน94 95นะครับปังปุริเยจาพี่พรนะครับโอเคเนาะนะครับก็วันนี้นะครับรอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ ไปเที่ยวลาวกันนะครับโอเคเนาะสำหรับใครที่อยากได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ บางคนเพิ่งเข้ามาใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับอยากได้ลาวค่ะลาววันนี้นะครับผมให้เลยผมบอกบุญฟรีเลยนะครับสถิตินะครับ88 88นะครับออก3ครั้งนะ88แต่เลขสวยจ้าบางคนบอกว่าเลขสวยนะครับเลขสวยนะครับ88นะ ผมให้ดูก่อน นะครับ ผมไม่รู้ว่าชอบไหมนะครับ ขอให้มาเลขนะครับ8895นะครับ8895 1 เมษายนเนาะ โอเคจ้านะครับอะไรเกิดขึ้นได้คะ <laughs> นะครับไม่เป็นไรนะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ